สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้เรามาพบกันนะคะ ในช่องความรักความรู้คู่กับดวงนะคะ ดูดวงให้เหนือดวงนะคะ ทุกๆคน ดูดวงเพื่อแก้ไขนะคะ ดูดวงให้เหนือดวงนะคะ ไม่มีสิ่งใดที่จะเกินจากความคิดพลังงานของเรานะคะ ความคิดมีสติทุกครั้งที่เราจะทำอะไรคิดอะไรทำอะไรอยู่ตอนนี้ สติเท่านั้นนะจะช่วยคุณได้ คนเราความคิดบางครั้งก็ต้องมีนะคะ สิ่งที่ถูกใจไม่ถูกใจเรา เพียงแต่ว่าเราจะมีสติรู้เท่าทัน ให้ไวมากขึ้นเท่าไหร่เท่านั้นเอง ควบคุมได้มากน้อยเท่าไหร่แค่ไหนนะคะ ที่จะทำให้ชีวิตเราก้าวไปง่ายขึ้นจากทุกวันนี้ที่เราบางครั้งก็หลุดโฟกัสหลุดควบคุมตัวเองนะคะ เรามาดูกันนะคะ วันนี้เรามาทำคลิปกันในหัวข้อจักรวาลจะให้ของขวัญสิ่งใดกับคุณนะคะ ต่อจากนี้จักรวาลจะมอบของขวัญสิ่งใดให้คุณนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ เป็นพลังงานรวมนะคะ วันนี้ 10 เหรียญค่ะยอดเยี่ยมเลยค่ะ ใบแรกก็10 เหรียญเลยนะคะ การเงินเต็มๆนะคะ อย่างนี้ต้องฉลองนะคะ แต่ไม่ได้ง่ายมาง่ายๆนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีพลังงานเราเหนื่อยมาก่อนนะ เหนื่อย อาจจะมีอะไรยุ่งยากเข้ามาด้วยนะคะ แน่นอนค่ะ มาพร้อมกับความยุ่งยากนะคะ การเงินอาจจะมีสิ่งใดให้ต้องคิดกระทบกระเทือน แต่คุณจะผ่านฉลุยนะคะ เพราะคุณเป็นผู้หญิง เป็นพลังงานของผู้หญิงเก่งสวยพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คุณจะเอาตัวรอดผ่านได้ทุกสถานการณ์นะคะ เพราะคุณเป็นคนที่สตรองมากค่ะ เป็นผู้หญิงที่สวยพร้อมอุดมสมบูรณ์ ทรัพย์สินเงินทอง เลเวอร์ ความรักทางเลือกการงานสิ่งที่งานที่คุณรักหรือว่าคนรักของคุณกำลังจะเข้ามานะคะจะเป็นของขวัญของคุณนะคะ สิ่งที่ไม่ชัดเจนต่อจากนี้จะชัดเจนนะคะ จะมีคนมาให้คำตอบคุณนะคะ The High Priestess ก็จะมาให้คำตอบคุณนะคะ คนคนนี้ จักรวาลจะส่งคนนี้มาให้คำตอบคุณนะคะ เป็นเรื่องการงานความรักแต่การเงินน่าดีอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้เห็นชัดแล้ว จะเป็นคนรักเก่าเพื่อนเก่า เป็นความอุดมสมบูรณ์นะคะ ก็จะมาช่วยเติมเต็มให้คุณได้นะคะ คนคนนี้ Judgment แน่นอนค่ะ Judgment มายืนยันแล้วนะคะ คุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการนะคะ Judgment มาแล้วค่ะ หนึ่งเหรียญ คุณจะเริ่มโครงการสิ่งใดอยู่ จะเป็นเงินเป็นทองทั้งนั้นนะคะ คุณจะสร้างเงินได้ค่ะ King of Wands ขอโทษนะคะ Knight of Wands ค่ะ Knight of Wands จะเข้ามาเร็วๆนี้นะคะ งานเงินความรักการงาน หรือคนรักของคุณก็ได้นะคะ ที่จะเข้ามา สิ่งที่คุณรอคอย จะความเจ็บปวดก่อนหน้านี้ ทางเลือกคุณมีสิทธิ์เลือกแล้วนะคะ มาถึงตอนนี้ คุณจะออกจากความเจ็บปวดนี้ได้นะคะ Strength คุณแข็งแรงนะ คุณเก่ง เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ คุณจะแกร่งมากนะคะ เขาจะยอมคุณนะคะ คนที่เข้ามาชีวิตคุณ เขาจะให้เกียรติคุณนะคะ The Fool โอกาสมาถึงแล้วจริงๆ คุณจะได้เริ่มสิ่งใหม่ ละลาได้นะคะ ได้เดินทางท่องเที่ยวด้วย ทำงานไปด้วย อาจเป็นไปได้หมดเลยนะคะ ตอนนี้ จะได้ไปกับคนรักของคุณ เพื่อนของคุณ จะได้เดินทางไปด้วยกันนะคะ ทำงานไปด้วยไหมคะ ทำงานไปด้วยกัน แล้วก็เหมือนก็ได้ท่องเที่ยวไปด้วยนะคะ เพราะมีไพ่หนึ่งเหรียญเข้ามา ขอโทษค่ะ เพจเหรียญ เป็นเริ่มโครงการโครงงานของคุณนะคะ สิ่งที่ไม่ชัดเจนมีอะไรแอบซ่อนอยู่ ก่อนหน้านี้จะชัดเจนนะคะ อาจจะถึงคุณจะได้อาจจะแต่งงานเลยก็ได้นะคะ บ้านใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะได้นะคะ ต่อจากนี้ พลังงานคุณจะเปลี่ยนแล้วนะคะ สิ่งที่คุณรอคอย The Hermit คุณตื่นรู้นะคะ คุณตื่นรู้พลังงานคุณประสานร่วมกับจักรวาลแล้วนะคะ ถึงตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่าง จักรวาลจะมอบให้คุณนะคะ ของขวัญที่จักรวาลจะมอบให้คุณ 5 ดาบ คุณจะออกจากพลังงานลบๆได้แล้วครับมันมี The Wheel of Fortune ทุกสิ่งทุกอย่างจะชัดเจน คุณจะหันหลังให้กับความยุ่งยากวุ่นวายก่อนหน้านี้ ความเจ็บปวดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่คุณเคยเจอก่อนหน้านี้นะคะ เพราะ The Wheel ออกมาทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นพลังงานลบๆ คุณจะเลือกได้นะคะ ความเจ็บปวด คุณจะออกจากพลังงานเหล่านี้ได้นะคะ 7 ดาบ 3 ดาบ 5 ดาบ 2 ดาบ 9 ดาบ คุณจะออกจากพลังงานนี้ลบๆนี่ได้หมดเลยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นอดีตสำหรับคุณนะคะ ต่อจากนี้ คุณจะ ได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการ ของฝันที่คุณจะได้ บ้านรถ คนรักได้แต่งงานอาจจะเป็นคนรัก คนรักเก่าเพื่อนเก่าอาจจะมาเกื้อหนุนกับคุณทั้งธุรกิจ การงานสิ่งใดก็แล้วแต่คุณมีโอกาสก้าวหน้า ทุกด้านนะคะ ครบรอบวงจรเลยนะ ครบวงจรเลยนะคะ สิ่งที่ไม่ชัดเจน สิ่งที่คุณสงสัย ใครรู้ก่อนหน้านี้ คุณคือคนที่เพียบพร้อมนะคะ นั่งสบายใจเลยนะคะเนี่ย The Empress เป็นไพ่ที่สุดยอดนะคะ เป็นสุดยอดความโชคดี ความสมบูรณ์ในตัวคุณ คุณมีอยู่ตลอดเวลานะคะ มันมีบ้างล่ะค่ะ จังหวะ ชีวิตที่ว่าคนเราก็ต้องมีนะคะ บางครั้งบางคราว อาจจะมีสิ่งยุ่งยากเข้ามา แต่คุณจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ต่อจากนี้ The Lover อาจจะเป็น คนรัก คุณมีสิทธิ์เลือกนะคะ ตอนนี้เขา เข้ามาให้คุณเลือกเลยนะคะ คนนี้ Lover การงาน หรือคนรักก็ได้ ถ้าคุณมีการงานให้เลือก คุณก็จะเลือกการงานที่ถูกที่ควรที่ถูกต้องได้นะคะ เพราะคุณมีทุกอย่าง เกื้อหนุนคุณหมดเลยนะคะนี่ตอนนี้จักรวาลจะ มอบสิ่งที่ดีให้คุณ สิ่งที่ควรจะได้ เพราะคุณทำสิ่งกรรมดีก่อนหน้านี้มา คุณก็จะได้ทุกสิ่งนะคะ ได้เงินทอง ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณควรจะได้ เพราะ คุณ เป็น ลูกรักของจักรวาลนะคะ คุณคือลูกรักของจักรวาลนะคะ ตอนนี้ คุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการนะคะ ต่อจากนี้ไปภายใน ปีนี้นะคะ จะมีโอกาส เห็น โครงร่าง เริ่มต้น คุณจะมีความแข็งแรงนะคะ ผู้คนจะยอมรับคุณ เริ่มต้นใหม่ ลันลาได้ อาจจะได้เที่ยวด้วยทำงานด้วยไปในตัวเลยนะคะสำหรับท่านที่เลือก เข้ามาดูพลังงาน Random ครั้งนี้นะคะ จักรวาลจะมอบของขวัญสิ่งใดให้คุณนะคะ ความยุ่งยากคุณจะออกจากความยุ่งยากได้ โชคลาภ การเงิน กำลังจะวิ่งเข้ามาหาคุณแล้วนะคะ อีกไม่นานไม่ใกล้ไม่ไกลแล้วนะคะ คุณใช้ชีวิตให้ ตื่นรู้นะคะ มีความสุขทำดีคิดดีทำดีนะคะ ทุกสิ่งจะเข้ามาหาคุณนะคะ เพราะจักรวาลมองเห็นแล้วว่าคุณ ควรจะได้สิ่งนี้นะคะ จักรวาลมองเห็นแล้วว่าคุณควรจะได้ สิ่งเหล่านี้เข้ามาในชีวิตคุณ เพราะคุณเป็นลูกรักของจักรวาล คุณคิดดีทำดีเสมอมานะคะ คุณไม่ปล่อยให้ตัวเองทำผิดบาปต่อผู้อื่นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างคุณพึงมีพึงได้นะคะ ต่อจากนี้ คุณจะเลือกถูกนะคะ คุณจะอยู่ในศีลนะคะ มีสภาวะ ถ้ามีสิ่งใดที่กระทบกระเทือนจิตใจคุณ คุณก็จะหยุดพัก แล้วก็ดูแลเยียวยาจิตใจตัวเองได้นะคะ การเงินแน่นอนอยู่แล้วนะคะ คุณจะมีการเงินเข้ามา ความยุ่งยากก็อาจจะมีบ้าง แต่น้อยกว่าความโชคดีที่กำลังรอคุณอยู่นะคะ สำหรับRandom ในวันนี้ แม่หมอขอให้ทุกท่านมีความสุขประสบความสำเร็จกับทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของทุกๆคนนะคะจำไว้อย่างหนึ่งนะคะว่า คนเราคิดดีทำดีต่อแก่ตัวเองเป็นของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดนะคะ เพราะเมื่อเราคิดดีทำดีกับตัวเอง คิดดีทำดีกับผู้อื่น พลังงานของคุณจะเป็นออร่านะคะ จักรวาลจะสัมผัสกับพลังงานของคุณ พลังงานคิดดีทำดีของคุณ จักรวาลจะสัมผัสได้ เมื่อนั้นคุณจะสื่อสารกับจักรวาลไปทางใด คุณคิดฝันสิ่งใด จักรวาลจะมอบให้คุณนะคะ เพราะคุณคือลูกรักของจักรวาล วันนี้แม่หมอขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามเพจช่อง YouTube ของแม่หมอนะคะ ความรู้ ความรักความรู้คู่กับดวงนะคะ ความรักความรู้คู่กับดวงหมายถึงว่าคนเราต้องมีความรู้นะคะ ความรักทุกคนต้องมีอยู่แล้วนะคะ รักตัวเอง รักคน รักลูก รักสามี รักครอบครัว รักพ่อแม่ แต่บางคนอาจจะละเลยตัวเองไปไหมคะ ลืมรักตัวเอง ทำให้ตัวเองรักผู้อื่นจนตัวเองเอามาเป็นทุกข์ไปหมดเลย ลืมรักตัวเอง คนเรานะคะ เมื่อเรามีความรู้เราจะรักโดยที่เราจะไม่ทุกข์อีกต่อไปนะคะ ไม่ว่าเราจะรักลูกรักใครก็แล้วแต่นะคะ รักลูกรักสามีรักพ่อแม่รักเพื่อน เราก็จะไม่เอาความรักมากดดันตัวเองนะคะ เราจะตื่นรู้ เราจะรักตัวเองเป็น และพลังงานเราก็จะเปลี่ยนนะคะ คนรอบข้างก็จะเห็นนะคะ ว่าเรารักตัวเองเป็น เรามีความสุขกับตัวเอง เมื่อนั้นเขาจะเปลี่ยนนะคะ เหมือนกับเราอาจจะเปลี่ยนความคิดผู้คนรอบตัวของเราไม่ได้นะคะ แต่เราจะเปลี่ยนผู้คนที่อยู่รอบตัวเราได้ เราเลือกได้นะคะ เพื่อน สังคมที่ทำงานบางครั้งเราก็ สังคมที่เราอยู่อาจจะไม่ใช่สังคมที่ใช่ เราก็เลือกได้นะคะ เลือกเดินออกมาจากสังคมที่เราคนที่ไม่ใช่ แฟน ที่รักคนรักที่ว่าเขาไม่จริงใจกับเรา เราก็มีสิทธิ์เดินออกมานะคะ มีสิทธิ์เลือก มีสิทธิ์เริ่มต้นใหม่ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มี สิ่งใดที่ว่าจะสายเกินนะคะ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ คุณมีสิทธิ์เลือกเสมอค่ะ คุณมีสิทธิ์ ที่จะรักตัวเอง ทำดี คิดดีกับตัวเอง รักตัวเองให้มากที่สุดนะคะ เมื่อนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง จักรวาลจะมอบให้คุณนะคะ จักรวาลจะเล็งเห็นนะคะว่าคุณมีพลังงานที่ตื่นรู้รักตัวเองแล้ว คุณรู้จัก มีสติ ควบคุม ความคิดการกระทำ ที่ต่อเนื่องกัน เมื่อนั้นคุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ความคิดคำพูดการกระทำ มันต้องมาคู่กันนะคะ ศีลสติสมาธิปัญญาต้องมีสตินะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง คนเราก็มีอารมณ์นะคะ มากน้อยแต่ต่างกัน เราเหตุการณ์ที่เราจะ ต้องเผชิญนะคะ แต่สติเท่านั้นแหละค่ะ จะดึงคุณออกมาจาก เหตุการณ์ ดีร้ายแล้วแต่นะคะ คุณมีสติควบคุมเมื่อไหร่ คุณก็จะควบคุมสถานการณ์ได้นะคะ ถึงจะร้ายแรงแค่ไหน คุณจะมีสติคุมได้เมื่อนั้น คุณจะคุม ความรู้สึก คุมเหตุการณ์ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ สติเท่านั้นนะคะ จะช่วยคุณได้ เกิดเหตุร้ายแรงและเกิดเหตุดีแล้วแต่นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง สติ สัมปชัญญะเท่านั้นนะคะ ที่จะคุมให้ตัวคุณรอดพ้นจากความทุกข์ ทุกสิ่งทุกอย่างได้ค่ะ คุณเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้ แต่คุณคุมความคิดตัวเอง ดูแลตัวเอง ส่องจิตส่องใจตัวเองได้นะคะ เมื่อนั้นคุณจะ มีความสุขกับชีวิตทุกช่วงเวลาของชีวิตนะ ถึงช่วงที่จะมีทุกข์ แต่คุณก็ยังสุขได้นะคะ คำนี้เป็นสัจธรรมจริงๆนะคะ มีความสุขในความทุกข์ อันนี้แน่นอนค่ะ คนเรามันมีเยอะแยะนะคะ เราอยู่ในครอบครัวมันต้องอยู่กันหลายๆคน ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีใครจะทำได้อย่างใจเรานะคะ เราถึงต้อง กำชับกำหนดจิตใจตัวเองให้ตื่นรู้ว่า มีความสุขในความทุกข์ได้นี่สุดยอดเลยค่ะ ในคลิปนี้แม่หมอขอจบ เพียงเท่านี้นะคะ ขอฝากลูกดวงทุกคนนะคะ เรามาดูดวงให้เหนือดวงกันนะคะ มีความสุขกับการดูดวงนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ นี่คลิปนี้มันเป็นคลิป Random นะคะ เป็นเหมือนกับถ้าคุณพลังงานตรงกับแม่หมอก็อาจจะเป็น พลังงานของคุณนะคะ ในคลิปนี้ แม่หมอขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ